เรื่องของเราพี่ถามตรงๆเลยไปเริ่มรักกันตอนไหน
ครับ
พี่ถามตรงๆเลยไปเริ่มรักกันตอนไหน
แต่ให้พิมพ์ตอบแล้วกันนะครับ
อ่ะอะไร
ผมง่วง
เอาเฮ้ยอ่า
ได้ฉันไปซื้อน้ำปลาเฉย
ไปรักกันตอนไหน
โห
<laughs> คือจริงๆแล้วมันมันน่าจะเป็นแบบ
มัน
feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้พูดคุยได้ปรึกษากันเป็นเหมือน partner กันมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
ก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปเริ่มตอนไหน
ใช่
อืม
ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ยังเป็นเพื่อนเป็นก็ไม่รู้ว่าก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
มันมันเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ใช่เป็น feel แบบเป็น feel เพื่อน
ใช่
พี่เข้าใจผิดมาตลอดพี่นึกว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ก็เป็นแล้วครับ
ก็ก็เป็นแหละ
แต่ว่า หมายถึงว่า
เขาแค่อยากฟังนี่แหละมั้ง
อ๋อ ครับ ใช่
ค่ะ
เป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันมาแล้วกี่นานแค่ไหนแล้วขั้นที่เป็นแฟนเออเป็น
กี่นะ
อุ๊ย
นานแค่ไหนละ
ระยะเวลา
ระยะเวลา
ไม่ได้นับเลย
โอ้ไม่ได้นับนะ
ถึงถึง
มันก็ไม่ได้แบบมีการ แบบตกลงปรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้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 กัน
เออ รู้รู้
รู้กันอยู่
อะไร
กัน
แล้วมันมี moment ขอกันเป็นแฟนไหม
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามแบงค์
moment ขอกันเป็นแฟนอ่ะเออ
moment เหรอครับ
อืมอืม
มีปะวะ
นี่ก็ว่าแบงค์เราเป็นผู้ชายลูก
แน่
อาจจะเป็นแบบว่าพออยู่แล้วก็แบบสนิทใจกันขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับ เป็นแบบว่าระยะเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ไม่พี่ถามในแง่ของแบงค์แบงค์จีบเขายากไหมด้วยความที่พิมฐาเขาก็ฮอตในระดับหนึ่งอยู่
อืมอืม
สาวฮอตเขาเป็นสาวฮอต
เหรอ ไปสาวเขาเหรอ
ก็ ใช้ความแบบ ค่อยๆแทรกซึม
อื
ครับผม
ม
ค่อยๆแบบว่าคอยแบบปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็ปรึกษากันละกันอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ได้แบบโพ่งๆไปว่าเฮ้ยพี่ขอชิมนะอะไรเงี้ย
เอ
เออ
ไม่ใช่
อ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพิมฐารู้ไหมว่าเขาใช้วิธีนี้แทรกซึมมาเพื่อที่จะแบบว่า
รู้ไหมเขาจีบอ่ะ
เคยคำว่าเพื่อน
ก็ไม่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่เล่นทีจริงกับจริงๆเขาก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนะหมายถึงว่าหมาย
อืม
อ่ะ
ถึงว่า
แบงค์
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีไงเขาก็แบบว่าชอบแซวชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนให้ทุกคนสนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่าแบบคือเราไม่ได้เก็บมาคิดแหละเอาง่ายๆว่าแบบเอ้ยเขาเข้ามาในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อืม ครับ
เขาดูแลดีเราดีไหม
ก็สลับกันดูแลเนาะแม่
เออ
เขาถามว่าฉันดูแลแกดีไหม
อ๋อดีดีดีต้อง
เออ
เออ
ตอบก่อนว่าดีอ่ะก็ดีค่ะก็
แล้วเรารู้ตอน
แล้วแล้ว
เป็นสไตล์เขาแหละ
ไหนแล้ว แล้วเรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเราอ่ะ
ก็ก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่า
ตอนตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ๋ออาจีบเหรอ
ไม่ใช่
โอ้
อืม
ย
แล้วแล้วอะไรทำที่ทำให้เราใจอ่อนยอมเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมจริงๆสำหรับพี่ว่าปล่อยเป็นธรรมชาติเนอะ
เออ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มีการแบบโอ้ต่อไปนี้เราจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น feel แบบเป็นเพื่อนสนิทกันไปชวนกันไปเที่ยวชวนไปกินของที่คือไลฟ์สไตล์ไปทางเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเพื่อนที่ชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ใช่
อืมอย่างวันนี้ตื่นเต้นไหมที่เราได้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกพิมฐา
ใช่ ตื่นเต้นมากค่ะเนี่ยพูดรัวไม่รู้พี่เข้าใจหรือเปล่า
แบงค์เขาได้มีการแบบว่า
เทรนไหม
train เออ
อ๋อเขาเป็นมืออาชีพเนาะเขาไม่เขาไม่แทนเขาขู่
เออ เฮ้ย
กูว่าอะไร
แบบ
กลัว
มาเยอะนะ
ไม่
เออ
ครั้งแรกนะเนี่ยพูดไปเลย
บอกว่า ผมบอกอยู่แล้วว่าแบบพี่ๆนักข่าวเขาใจดีกับแกอยู่แล้วเพราะว่าพี่ๆนักข่าวน่ารัก
เขาใจเดียวเออ ใช่อันนี้ก็พูด
โอ้ย
เออ ใช่ไหมครับ
เหรอ
น่า
แบงค์ไม่ใส่เสื้อ
น่ารักตัวเล็ก เอ็กซ์ เอส
ใช้แกกับฉันครับ
ฉันเออใช่แบบฉัน
เพราะว่าพอมันเป็น feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วจริงๆคือตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น feel เหมือน partner มากกว่าเพราะว่าเราอย่างเช่นผมก็แบบ
เออใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็จะมีเขาคอยแบบช่วยจัดการชีวิตให้หลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เอ่อ <laughs> เรื่องเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องแบบว่าจัดทริปหรือว่าปรึกษาเรื่องปัญหาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่
ใช่
คือมาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ทุกเรื่องแหละ
ใช่ครับก็ขาดไปเยอะเหมือนกัน ช่วยเติมเต็มเยอะเหมือนกันครับผม
แล้วพิมพ์ถาม
หลายคนแซวว่าแบบแบงค์เป็นคนข้างรักจากแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่ทำด้วยกัน
เออเออ
เออ
ไม่ใช่ครับ
เอาแก้ตัวไปเลยแก้ตัวไปเลย
จริง ๆแล้วผมแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นคนคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมก็เป็นแนวปกติไปแต่ว่าภาพที่มันออกมามันจะดูแบบ
ค่ะ
ดูคลั่งเหรอ
ดูคลั่ง
รอ
เพราะแต่ละ moment เราก็จัดเต็มไงแบบ
ใช่ ไม่คือผมอ่ะคือพี่เข้าใจไหมเวลาผมทำอะไรเงี้ยผมแบบไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะดูเขาจะดูแบบประทับใจขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอันนี้มันแบบน่าทำว่ะยังไม่มีใครเคยทำลองทำดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นการ
เออ
เซอร์ไพรส์วันเกิดใต้น้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
เฮ้ยยังไม่ค่อยมีใครทำอ่ะลองทำดูหน่อยละกันว่ามันจะเป็นไงอะไรเงี้ย
เออ มันไม่มันตอบโจทย์ความอยากทำของเขาด้วยแหละหมายถึงว่าเขาอยากทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเขาด้วยแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาแบบเออทำให้เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วเรา เออแล้ว แล้วเราเป็นคนที่ได้รับมันรู้สึกยังไงบ้าง
เออแล้วสิ่งที่เขาทำให้มันรู้สึกว่า
ตกใจค่ะ
เออ
ช็อกเอาพี่ก็ลงไปใต้น้ำแล้วแบบกางกระดาษตอนแรกนึกว่าดูแผนที่อ๋อไม่ใช่
อ่า
<laughs> ไม่หวัดดี
นั่นแหละเขาลูกเขาเรียก
ก็ประทับใจนะไม่คิดว่าเขาคือบางทีเขาที่เล่นที่จริงไงก็คิดว่าเออบางทีเขาพูดเล่นหรือเปล่าแต่บางทีเขาก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
แบบนี้แหละเขาเรียกข้างรักลูก
ไม่ใช่ไม่ได้
ดูดิดูดิ
ไม่ใช่ก็คืออ่ะพี่ลองคิดดูนะไม่ไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ถูกไหมล่ะ
เออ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 
ไม่ไงแต่ว่าใต้น้ำส่วนมากก็จะขอแต่งงาน
เราก็แบบ
เออ
นะ
เป็นวิว
ก็ก็เราไม่ได้ขอไง
เออ
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าใน
ค่ะ
YouTube ก็หวานเหมือนกัน
ผมเหงื่อแตกกันเนี่ย
ยูทูบ ยูทูบเราทำด้วยกันนะรายการไปเที่ยว
เออเขาบอกว่าก็หวานเหมือนกันแต่แบงค์บอกว่าไม่ได้หวานขนาดนั้นหรือว่ายังไง
ก็ไม่หวานนะหวานเหรอ
ไม่ YouTube มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า เราไม่ได้มาเป็นแบบว่าเฮ้ยเธออุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เราก็จะเป็นแนวแบบเพื่อนๆที่แบบไปเที่ยวแล้วก็
ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยลุย
ใช่แต่มันก็อาจจะมีบาง moment บ้างอย่างเช่น สมมุติว่าเขากระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นห่วง เพราะว่า
ๆอ๋อเป็นคนขโมยไปไม่ใช่
เงินเราอยู่ในนั้นด้วยไง
อ๋อค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ
อะอะไรทำให้เปิด YouTube ร่วมกันนะคะ
เพราะว่าไม่อยากทำคนเดียวครับ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
คือ หลักๆเลย คือพอได้เริ่มทำ YouTube มาแล้วนะก็เลยรู้เลยว่าถ้าเกิดทำคนเดียวผมไม่รอดแน่ๆ เพราะมันจะมีเรื่องของการอย่างเช่นสมมติพอลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยลูกค้าที่น่ารักเข้าเขาก็จะมีสคริปต์เข้ามาให้เราช่วยจัดการแล้วพิมพ์เขาก็จะเป็นฝ่ายเอกสารนู่นนั่นนี่ซึ่งผมก็แบบจะเข้าไปอ่านอยู่ในไลน์แล้วก็อ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยตามน้ำไป
ใช่
เหมือนเขาเข้า
มี
ค่ะ
ก่อนเรา
มีตีกันบ้างไหมแบบว่าความเห็นไม่ตรงกันเรื่องเนี้ย
จริง
ตีกันอะไร
ทะเลาะกันไหม
ไม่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 ทะเลาะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาหาตรงกลางว่าเราโอเคกับแบบนี้ไหมอยากทำคอนเทนต์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าความตั้งใจแรกที่เราทำช่อง
ไม่นะ อืม ค่ะ
YouTube ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่เราทำแล้วเราสนุกแล้วเรามีความสุขกับมัน
อืมอืม
เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ท่องเที่ยว
แล้วเราก็เลยพอเราเซตเราเราเซตเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรวะ
อะไรอะ
อ้าว
พอพอเราเราเราเซตสิ่งที่เราอยากจะทำธีมที่เราอยากจะทำมา
เซ็ต
อ่าค่ะ
แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยง่ายต่อการที่เราเรามี direction ว่าเราจะทำแบบเออทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันแค่นั้นพอ
อยาก memory เรื่องราวของเราสองคนด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูสิ
memory เรื่องราว
ดูสิ
ไม่ไม่ได้ memory เป็นจริง ๆ แล้วเราอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเพราะว่าก่อนหน้าเนี้มันก็ทุกคนก็ น่าจะเจอวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอกาสที่เราสามารถไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็เราก็เลยอยากจะไปแชร์ประสบการณ์แล้วก็เหมือนทุกคนเนี่ยได้พวกเราสองคนด้วย
เออใช่ อืม ใช่คือเวลาเราไปเที่ยวเรารู้สึกว่ามันสนุกไงมันมี
ไอ้อย่าง
moment ที่เราแบบรู้สึกว่าเออถ้าคนได้มาเห็นเขาอาจจะ
อืม
enjoy ไปกับเราด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบทำ
ใช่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 
YouTube เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ของเราไปเลย
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างไปเที่ยวทะเลอ่ะ
อย่างเวลาเออ
แล้วเวลาไปเที่ยวทะเลด้วยกันแล้วแบงก์ก็ชอบถอดอย่างเงี้ยพิมถามว่ายังไงบ้าง
ชอบอะไรนะคะ
แบมชอบแบมชอบ
ชอบ
โอ้ชอบเอ
ถอดชอบโชว์ในไอจีอะไรเงี้ย
อ
เออเราเรา
รอผมเป็นคนชอบโชว์ด้วยเหรอครับ
ไม่นะไม่นะ
ก็บอกแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่แต่ก็มันก็เอาไปทะเลก็ต้องผู้ชายเขาไม่ใส่ก็ก็หนูไม่เอางี้หนูไม่ได้ติดอะไรเรื่องเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเอ่อไลฟ์สไตล์ของเขาใช่ใช่
ก็จะมีแค่ทักมาเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
หรอ
อ่า
อ๋อก็เออเออก็ถามไงว่าอีกแล้วเหรอ
อันนี้คือห่วงไหมคะ
ผมก็เลยบอกว่าครับ
ครับก็จบ
ห่วงไหมคะ
คำว่าเอาอีกแล้วเหรอนี่คือ meaning คือห่วงหรือยังไง
ไม่ก็บางทีก็อยากให้เขาเออใส่เสื้อผ้าที่มีในตู้บ้างเลย
แซวแซว
อุ้ย
แล้วเราเป็นยังไงบ้างเวลาเขาถอดแล้วมีส่วนมากคนก็จะเข้ามาเม้นแบบเต็มเต็มเต็มเลยพิมถามมองเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็ไม่ได้มองว่ายังไงก็ก็
ภูมิใจ
ก็แปลว่าทุกคนเออเขาชื่นชอบก็ก็ดีใจด้วยเออเขา
เขาตลกเขาชอบอ่านแล้วแบบมาตลกอะไรเงี้ย
เออใช
เออแต่เราก็ภูมิใจ
่
ที่เราได้โชว์
เออเขาออกกำลังกายหนักไง
ไม่คือผมก็ไม่ได้โชว์ขนาดนั้นหมายถึงว่าแบบมันก็มีบ้างเวลาถ่ายกับรุ่นพี่อะไรเงี้ย
ใช่
เออ
เอ
ก็แบบถอดเสื้อเพราะเรา
เออ
อ
เราก็ดำน้ำเนาะเราก็แบบถอดเสื้อถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นปกติแต่
เออ
ค่ะ
ว่าหลังๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้โชว์แล้วเพราะกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ครับ
อ่า
ใช่ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีซิกแพค อาจต้องรอช่วงเวลาหนึ่งก่อนช่วงนี้ก็จะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยถอดเสื้อแล้ว
ค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
อ้าว
จะดูหลักฐาน
จะดูราคา
เหรอ
ขอดูขาได้ไหม
เลย
เป็นไงบ้างพอคบกันแล้วแล้วคู่เราเหมือนโดนจับตามองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอึดอัดไหมหรือว่ายังไง
<laughs> เปิดไอจี ค่ะ จริงๆก็ไม่ อึดอัดไหมก็ก็ปกติเนาะใช่ค่ะ
ไม่นะครับปกติใช่ อืม
แล้ว
แต่พอเปิดตัวแล้วคนเข้ามาแซวเยอะไหมคะ
อย่างอย่างพิมฐาต้องรับมือกับเพื่อนแบงค์ยังไงเพราะว่าเออต้องมีต้องมีคนแซว
เออ
หนักๆแน่นอน
แกงแกงเขา
เพื่อนแบงค์เหรอคะ
คนไหนบ้างที่แบบเพื่อนแบงค์ที่เออตัวจี๊ด
ก็จี๊ดหมดนะครับ
ก็จี๊ดหมดทุกคนค่ะ
ใช่
พี่พิษเหรอ
ใช่พี่พิษ
พี่พิษเนี่ยชอบแซว
อืม
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนเขาได้ค่ะพี่พิษใช่ก็
ใช่ คู่นั้นก็น่าแซว
ส่วนใหญ่ก็เออส่วนใหญ่ก็โอเคนะคะไลฟ์สไตล์ก็ไปกันได้เพื่อนก็กวนๆเหมือนกันแล้วก็กวนเขากลับแค่นั้นเองแหละ
เออ
อืม
ค่ะใช่
สู้กลับ
ใช่
สู้กลับค่ะชีวิตต้องสู้
คือพอมาอยู่กรุงเทพผมว่าพอพิมพ์เขาไม่ได้ค่อยมีเพื่อนที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมา
ค่ะ
อยู่กับเพื่อนๆของผมแล้วก็เหมือนแบบตอนนี้ก็สนิทกันไปแล้วอย่างเช่นแบบพี่เบสอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเพื่อนสนิทเขาไปตอนนี้
ใช่ ใช่ รู้สึกมีกลุ่มกลุ่มก้อนมากขึ้นมีมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
ใช่
เลย
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะ
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ